Enough! I'll handle things from here on.
โอเค ฮัลโหล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WaterCat Channel นะฮะ แง่หลังจากจบ Cyberpunk ไป เราก็มาต่อไซเบอร์อีกอันหนึ่ง แต่เป็น Ghostrunner ผมชอบ Free Running มาก ๆ ก็เลยอยากจะมาลองเล่นเกมนี้ดู มันน่าสนใจขนาดไหนกันล่ะฮะขออนุญาตปรับแต่งแป๊บหนึ่ง โอเค ประมาณนี้ มา พร้อมแล้วไหมฮะ พร้อมกันแล้วไหมฮะ พร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย อ้าว <laughs> Select Level ซิ Classic Mode กับ Hardcore Hardcore กดไปได้ เอา Classic ก่อนแล้วกัน โอเค งั้น New Game ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น เกมนี้ผมก็อยากเล่นมาสักพักแล้วเหมือนกันนะ
You're alive.
ฮะยังมีชีวิตอยู่
Can you hear me?
ได้ยินไหมล่ะ
They are already looking for you.
ทุกคนกำลังตามหาคุณอยู่นะ สับไปหนึ่งที ดูมันกระตุกหรือเปล่านะ ก็ไม่ได้กระตุกนี่หว่าใจเย็น
Relax. Your implants are still adjusting to the software.
อวัยวะ เทียมยังปรับแต่งให้เข้ากับซอฟต์แวร์อยู่เลย
I'm in a prison.
ฉันอยู่ในคุก
I can calibrate only your basic protocols from in here.
การปรับแต่งก็ได้แค่ระดับ basic เท่านั้นจากที่เนี่ยนะ แต่เท่านั้นก็น่าจะเพียงพอสำหรับตอนนี้แล้วล่ะนะอ่ะฮะ
It'll have to suffice for now.
เราต้องจัดการเองละ ฮึบ
A trespasser spotted at Metro Station.
เฮ้ยโคตรเท่ โคตรเท่ มีผู้บุกรุกอยู่สถานีใต้ดิน
This is bad.
นี่มันแย่แล้วนะ โอ้ย
Fight your way out of here.
นายต้องหาทางออกจากที่นั่นนะ ฮึบ ต้องหาทางออกจากที่นี่ โอ้ อะไรวะน่ะ
The air ducts lead to another sector.
ท่อ อากาศจะพาไปยังอีก sector หนึ่ง another sector แล้วไป another sector อันนี้ได้เลยฮึบ ฮึบ
God, your software is a mess.
ซอฟต์แวร์เราเละเทะไปหมด
I've rebooted your acceleration module. You should be able to squeeze through that turbine.
เขาต้อง reboot ให้แล้วเราน่าจะไป ลอดไอ้นี้เข้าไปได้ sprint ไอ้ชา
You need acceleration while in the air.
accelerate ได้นี่ตอนอยู่กลางอากาศได้ ฮึบฮึบ
The trespasser is in the air ducts.
เฮ้ยมัน
Careful now.
ระวังด้วยล่ะ
They'll be waiting for you.
พวกมันกำลังรออยู่แน่
Initiating the sensory boost.
เปิดระบบ boost
Focus.
โฟกัส อันนี้โฮ
Dodge.
dodge ได้
Go for the kill.
แล้วปล่อยเอ้ยเฮ้ยเอา
Well done.
ว่ะ
You won't last long in this state.
แต่ว่าเราอยู่ใน state นั้นได้ไม่ นาน
You have to get me out of prison so I can fix your software.
นายต้องพาฉันออก จากคุกให้ได้แล้วเดี๋ยวจะจัดการเรื่องซอฟต์แวร์ให้อ่ะฮะ
I'm being held outside this dome zone.
ฉันอยู่ข้าง นอก dome zone ได้เลย ฮึบ โอ้โหทีเดียวเลยเหรอ ยากเหมือนกันนะเนี่ย เรียบร้อย เอาเฮ้ยโดนได้ไงอ่ะ โดนอะไรอ่ะ ทางนี้แล้วกัน เอาล่วง บะ เอ้ย ฮึบ โอเค เราต้องไว เราต้องไว ฮึบฮึบโอ้ย เออ เออ ฮึบฮึบเอ้ยทำไมนี้ไม่ได้วะ อันนี้ก่อนแล้วกัน ฮึบ เออ เฮ้ยฮึบ เออ เฮ้ยจ้ะ ฮึบ ฮึบ ไอ้ยะเออมันต้องไว
Follow the pipes to get out in the open.
โอเค ไปโอเคตรงนี้ฮึบ ฮึบเอา ฮึบ อ่าฮะ แล้วไงต่อ
Use the surfaces to your advantage.
ให้ใช้พื้นที่เรียบเป็นข้อได้เปรียบ
Slide to gain speed.
สไลด์เพื่อให้เพิ่มความเร็ว เฮ้ย
These sewers.
ท่อน้ำพวกนี้มันน่าจะอ้าวหายป่ะ โอ้โห ฮึบ เอ้ย พลาด มันจังหวะเดียวเลยอะ ฮึบ เออ ฮึบฮึบ เออ ฮึบ เออ โดนรบกวนสัญญาณ
Talking
มันรู้แล้วว่าฉันกำลังคุยกับนายอยู่
It's only a matter of time before they breach the doors to my cell.
เหลือแค่เวลา แล้วว่ามันจะพังประตูฉันมา เมื่อไหร่ โอเคไปที่
Find them before they get inside.
ประตูเพื่อที่จะไปยังเซลล์มันห้องขัง ฮึบ เดี๋ยวผมมาช่วย ฮึบ อย่างเท่
Dome on lockdown.
Each guard has a built-in lockdown chip.
เฮ้ย เออ
Disabling
โอ้ยเอ้า
them will unlock the doors.
ฮึบ เออ สไลด์ เออ
A trespasser spotted in the area.
เฮ้ย ไม่โดนหรอกนะ เออ เรียบร้อย ฮึบ เฮ้ย เกือบไปแล้ว เกือบพลาด
Lockdown lifted.
ยกระดับเป็นล็อกดาวน์อ่าฮะ
Go.
โอเค มาช่วยแล้ว กด E เออ มันดีเหมือนกันนะเนี่ย Continue
Prison towers up ahead.
ตึกคุกอยู่ข้าง หน้า
Hope you're not afraid of heights.
หน้าไหนวะ แล้วไปไงอะ แก๊ปไอชา มีของเล่นใหม่อีกแล้ว ฮึบ เออ พวกมันกำลังบุกเข้ามา โอเคกำลังรีบฮะกำลังรีบ เออ โห
Can't hold
ฉันน่าจะยื้อได้อีกไม่นาน เอ้ย ตรงนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ สไลด์ powerpoint ลงไปเลย รีบหาห้องขังข้าเร็ว เหลือเวลาอีกไม่นาน เฮ้ย เกือบไปแล้ว เออ เอ้ย มันต้องใช้แบบรีเฟล็กเร็วเหมือนกันนะเนี่ย เออ เออ เฮ้ย เออ เออ เรียบร้อย แล้วไงต่อ เฮ้ย อะไรวะนะ อะไรไม่รู้ เอาไปก่อน ฮึบ
Take care of the guards first.
Prisoner termination protocol initiated.
เฮ้ย เกือบไปแล้ว เออ อ่าฮะ เออ เกือบไปแล้ว เอ้ย โดนได้ไงวะ โดนจากไหนไม่รู้ เออ ไปทางไหนเนี่ย อ๋อ ทางนี้ สไลด์ PowerPoint ไป เฮ้ย กดผิด ล่วง อย่างเห็นได้ชัด เออ ฮึบ ฮึบ เฮ้ย โดนเหรอ ยากเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ง่ายนะเนี่ย เออ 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 เออโอ้ยนิดเดียวตัวสุดท้ายไอ้บ้าเอ้ย เออเสร็จไป ฮึบสไลด์ powerpoint แล้วก็ไปทางนี้ ฮึบ เออ อะไรวะน่ะอะไรวะน่ะอะไรวะน่ะบั๊กเหรอ เฮ้ยเฮ้ย ทำไงอะ <laughs> บั๊กเล่นเกมอะไรก็เจอแต่บั๊กอะไรวะเนี่ย โอเค เออ
Prisoner threat level extremely high.
เปลี่ยนเป็น Extremely High แล้ว ก็ High ไปดิ E ตืดตืด
Prisoner released.
Prisoner Release ไหน คนไหนที่ช่วยเรา เขาได้ช่วยเราจริงไหมเนี่ย
Ah, free at last.
ในที่สุดก็อิสระแล้วสินะ
Pleasure to meet you.
เป็นเกียรติจริงๆ
Face to face, that is.
ได้มาเจอกันเต็มๆ
Now, let's take a look
ทีนี้ มาดูกันข้างในกันดีกว่า
inside. This may feel a little strange.
อาจจะรู้สึกแปลกหน่อยนะ โอ้
Welcome to Cybervoid.
นี่คือ Cyber Void
Time to fix you up.
ถึงเวลาปรับแต่ง
You can talk here, by the way.
เรามาคุยกันที่นี่ได้นะ
Who are you?
นายเป็นใครอะ
You can call me Architect.
เรียกฉันว่า Architect ก็ได้ผู้สร้าง นะ
Who am I?
แล้วฉันเป็นใครอ่ะอ้าว
You're a ghostrunner.
นายคือ Ghostrunner
Number 74, to be precise.
เบอร์ 74 ที่จะต้องทำ
That will have to do for now.
ตอนนี้นะ คือร่างกายของ
Your physical body is vulnerable.
นายน่ะตอนนี้เปราะมาก
Time runs slower here,
เวลาในที่นี่อาจจะวิ่ง
but we should still hurry.
ช้าแต่เราก็ต้องรีบหน่อยนะ
Just keep moving.
แค่ไปต่อเรื่อยๆ
I will take care of your recalibration.
เดี๋ยวฉันจัดการเรื่องการปรับแต่งเอง โอเค
I remember a fight.
ฉันจำการต่อสู้ ได้
Others like me.
ของอีกคนนึง
A fall.
การล่วง
You've been cast down from Dharma City to the base district.
นาย ถูกจับโยน จากดราม่าซิตี้ไปที่เขตใต้ดิน
It's a miracle to survive a fall like that,
ปาฏิหาริย์แล้วแหละ ที่รอดได้จากการล่วงอะไรแบบนั้นน่ะ
even for someone like
ถึงจะเป็น
you.
คนแบบนายก็ตาม
A ghost runner.
Ghostrunner น่ะเหรอ
Yes,
ใช่
you were bodyguards,
นายคือบอดี้การ์ดผู้ดูแลรักษาความสงบผู้ตัดสินอ่าฮะ
peacekeepers, arbitrators, and anything else we needed you to be.
แล้วก็อย่างอื่นที่เราอยากให้ นายเป็นอีกเยอะเลย
You tried to stop the coup.
นายพยายามจะหยุด The Coup The Coup คืออะไรวะ
There was a woman.
ตอนนั้นมีผู้หญิง คนหนึ่ง
The name is Mara,
ชื่อคือมาร่า
or the Keymaster,
เป็น Keymaster ที่เธอเรียกตัวเองตอน
as she calls herself now. 20 years ago, she stood against me.
นี้นะเมื่อ 20 ปีที่แล้วเธอเป็นปริปักษ์ กับฉัน
It was you I was trying to save.
นายนี่เอง ที่ผมพยายามจะช่วยใช่ไหม
You failed.
อ๋อนายพลาด
I died.
ฉันตาย อ้าว
My body did anyway.
ร่างกายนะ
Thanks to the precautions I had taken, I'm still here,
ต้องขอบคุณ มาตรการป้องกันที่ฉัน จัดการไว้เลยยัง อยู่
although this form has its limitations.
แต่ร่างกายแบบนี้ก็มีข้อจำกัดเหมือนกันนะ
Are you an AI?
นายเป็น AI เหรอ
You could say that.
จะบอกอย่างนั้น ก็ได้
You could also say Dharma Tower is a skyscraper.
แล้วก็จะบอกว่า Drama Tower เป็นตึกระฟ้าก็ได้นะ
Technically correct.
จริงๆก็ทาง เทคนิคก็คือถูกนะ
What is the tower then?
งั้น Tower คืออะไรกันแน่ ล่ะ
Humanity's home, a megastructure that once housed millions.
เป็นบ้านของมนุษย์ เป็น ดั่งสถาปัตยกรรมที่ใหญ่มากๆที่มีคน เป็นล้านๆอยู่
It had been under my care since its creation,
ในนั้น และเป็น ความรับผิดชอบของฉันที่จะต้องดูแลมันให้อยู่ต่อ
almost a century ago.
ไป
I served the people,
ฉันน่ะรับใช้คนเพื่อทำให้พวกเขาปลอดภัย
kept them safe, maintained shelter and provided.
หาอะไรมาคุมกะลาหัวก็ต้องทำ
But Mara had her own plan.
แต่มาร่าก็มี แผนของ เธอ
She became the sole ruler of Dharma Tower,
เธอ กลายเป็นคนคุมกฎของดราม่า ทาวเวอร์
ruining what I've built,
ทำลายทุกอย่างที่ฉัน สร้างและอยากจะพาพวกเราไปที่จุดที่สูญพันธุ์ทั้งหมด
bringing us back to the verge of extinction.
อ๋อ เรื่องคือมาระเนี่ยเป็นตัวร้าย แล้วมายึดทุกอย่างไปเหรอ แต่มันแปลกๆนะ ถ้าเกิดพล็อตมาอย่างนี้ มันจะจบลงที่ AI คนนี้เป็นตัวร้ายปะวะ แล้วเราแบบอยู่ผิดฝั่งมาตลอดอะไรอย่างงี้ไหม <laughs> แต่ต้องตามดูต่อไป ถ้าอยากรู้ต้องตามดูต่อไป อันนี้มานี่ก่อน ดึง
Why can't this place be normal?
แล้วทำไมที่ นี่ไม่ปกติล่ะ
Oh, it's perfectly normal.
ที่นี่ก็ปกติ นะ
It's you that has become
แต่มันเป็นเพราะนายนั่นแหละที่ใช้การไม่ได้
incompatible. The incompetent repairs you were subjected to
การ ซ่อมแซมที่ไม่สมบูรณ์ นั้น มันทำให้นายเปลี่ยนไป
made you divergent. You no longer function like a ghostrunner is supposed to.
นายไม่มีฟังก์ชันอย่าง Ghost Runner ที่ควรจะมี
But we'll change that.
แต่เราเปลี่ยนได้
Who repaired me?
แล้วใครซ่อมผมขึ้นมา ล่ะ
That would be the Climbers,
นั่นก็คงจะเป็นพวก Climber
a group of rebels that tried to oppose Mara.
เป็นกลุ่ม กบฏ ที่ต่อสู้กับพวกมะระ
Where are they?
แล้วพวกเขา อยู่ไหน
Dead, I'm afraid.
อ้าวตายกันหมดแล้ว
They'd been killed before I managed to contact you.
พวกเขาถูก ฆ่า ก่อนที่ ฉันจะติดต่อนาย ได้แต่ไม่มี
But there's no time to worry about them now.
เวลาที่จะกังวลเรื่องนั้นแล้ว
We're almost done here.
เราเกือบเสร็จแล้วไปต่อ
Press on.
น่าเสียดายคนที่ซ่อมเรา เขาไม่อยู่กันหมดแล้วฮะ รอนี่ลิฟต์ฮึบ แต่ว่ามันก็ แล้วอยู่ๆทำไม AI ตัวนี้ถึงจะมา activate เราให้เราฟื้นขึ้นมาได้นะ แปลกไหมฮึบ ฮึบ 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 มันต้องมีอะไรแน่ๆเลย อ่าฮะ แต่ตอนนี้ตามมันไปก่อน มันจะได้ซ่อมให้เราได้ แสงไปยังตรงนั้น ฮึบ ฮึบ อ่ะ ฮึบ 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 ดึง
How did she manage to win?
แล้วเธอชนะได้ไง อ่ะ
I was stabbed in the back.
ฉันโดนแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจน่ะ
We both were, you and I.
เราทั้งคู่นั่นแหละ นายกับฉันเธอเป็นใครอ่ะ
Who was she?
Was?
เมื่อก่อนน่ะเหรอ
A dear friend,
เป็นเพื่อนกัน
a trusted partner,
คนที่เป็น partner ที่เชื่อใจมากที่สุด
brilliant scientist.
เป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ฉลาดที่สุด
Who is she now is the question you should be asking.
แต่ตอนนี้เธอเป็นใครนี่ แหละคือคำถาม
And you wouldn't like the answer.
และนายก็ คงจะไม่ชอบคำตอบที่จะออกมาด้วย ละ
No one among the people of Dharma Tower would.
ไม่มีใคร ในดราม่าทาวเวอร์ ชอบแน่นอน อ้าว โดดไม่ถึง ฮึบ โอเค
I need more answers.
นี่แน่ ต้องการคำตอบมากกว่านี้เดี๋ยวก็ได้
And you will get them. For now, trust me.
แต่ตอนนี้ เชื่อฉัน
The Keymaster is your enemy and a tyrant.
Keymaster คือศัตรู โอเค เนี่ย รู้สึกแปลกๆแฮะ เราจะโดนหลอกใช้ป่าวะ คิดว่าไงทุกคน ทุกคนคิดว่าไง เราโดนหลอกใช้ไหม จริงๆแล้วมาละจะเป็นคนดีไหม หรือว่ามันจะเป็นในเรื่องแบบแบนๆ เป็นตามที่มันพูดเลย ทุกคนคิดว่าไง ผมว่าสุดท้ายแล้ว ตัวร้ายทั้งคู่เลย ผมเดานะ เดาว่าตัวร้ายทั้งคู่เลยว่ะ ไม่เชื่อใจทั้งคู่แม่งเลย ดึง
What do you want me to do?
แล้วอยากให้ฉันทำอะไร
Kill Mara, of course.
ฆ่ามา ร่าสิ
To be able to do that,
เพื่อที่จะต้องทำอย่างนั้น
you'll have to relearn a few things and tweak your performance.
จะต้องเรียนรู้อะไรบาง อย่าง เพื่อเพิ่มความสามารถ
But first, jump.
อย่างแรกคือ กระโดด
We need to get back,
เราต้อง กลับไป
and it's much quicker this way.
แบบนี้เร็วกว่าเยอะ ทำไง โดด โดด นี่ไง โดดแล้วไม่มีอะไรเลย โดดตรงเนี้ยเหรอ อ้าวใช่ อะไรวะ ไปต่อ กำลังมัน